ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งแต่ละจังหวัดนะคะก็มีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะ
อืม
สำหรับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีค่ะเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกทุกจังหวัดต่างก็ยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ที่จะร่วมกับประชาคมโลกในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดค่ะ เริ่มกันที่บรรยากาศที่จังหวัดขอนแก่นนะคะชาวขอนแก่นค่ะต่างพร้อมใจกันเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดพร้อมประกาศเจตนารมณ์ทั้งจังหวัดไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะและจัดตั้งศูนย์ ซี ไอ บำบัดรักษาทุกตำบล โดยนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันทั้ง ยี่สิบหก อำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่ามาตรการปราบปรามตำรวจมีผลการดำเนินงานทุกสัปดาห์โดยเฉพาะเรื่องของการปิดล้อมตรวจค้นร่วมกับฝ่ายปกครองค่ะที่ผ่านมาตรวจจับยาเสพติดโดยเฉพาะประเภทยาบ้าประมาณ หนึ่งล้านหกแสนเม็ดนี่ยังไม่รวมกับยาเสพติดอื่นๆนะคะที่
อืม
ยังมีความรุนแรงซึ่งก็มีการลดความรุนแรงจากอาชญากรรมการจับกุมอาวุธปืนที่ส่วนใหญ่ค่ะน้องหนูดีคุณผู้ชมคะผู้ค้ายาจะครอบครองส่วนเรื่องของการบำบัดรักษาเมื่อรักษาเสร็จก็จะส่งต่อโดยจะมีชุมชนยั่งยืนขอนแก่นมีการจัดตั้ง
ค่ะ
ซี ไอ ในชุมชนค่ะมีคนในชุมชนช่วยกันดูแลลูกหลานและคนในชุมชนก็ให้การยอมรับทำความเข้าใจพูดคุยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ส่งเสริมอาชีพมีรายได้เพื่อที่จะได้คืนคนดีกลับสู่ครอบครัวชุมชนและสังคมต่อไปค่ะ
ขณะที่จังหวัดหนองคายค่ะ ก็ได้จัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้กิจกรรม รวมพลังไทยหยุดภัยยาเสพติดค่ะ โดยมีนายราชันสุนหัวค่ะ ผู้ราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธี พร้อมนำผู้เข้าร่วมกิจกรรมกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณต้านยาเสพติด ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และร่วมแสดงเชิงสัญลักษณ์ต่อต้านยาเสพติดโดยได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ รวมพลังสวมเสื้อสีขาว ซึ่งกิจกรรมนะคะก็ประกอบด้วยการเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ค่ะ การปฏิญาณตนประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด และการจัดนิทรรศการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของหน่วยงานต่างๆนะคะ โดยมีข้าราชการตำรวจทหาร พลังมวลชน และนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ในครั้งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
ไปดูบรรยากาศกันที่จังหวัดมหาสารคามกันต่อนะคะ ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์วันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด จังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด อำเภอเมืองมหาสารคาม และหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเป็นการแสดงออกถึงพลังในการต่อต้านยาเสพติดสร้างการรับรู้ให้แก่กลุ่มเป้าหมาย ถึงนโยบายการแก้ไขปัญหายาเสพติดของรัฐบาล ที่ต้องการลดความเดือดร้อนความทุกข์ยากของประชาชน และเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นในการดำเนินงานของรัฐบาล ที่ต้องการให้ประชาชนปลอดภัยจากยาเสพติด โดยมีมวลชนเข้าร่วมกว่า หกร้อย คนค่ะ
และที่จังหวัดเลยค่ะ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ราชการจังหวัดเลยเป็นประธานกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมนำกล่าวคำปฏิญาณตนประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด ตามที่องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก และประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศสมาชิกนะคะ ก็ได้ให้ความสำคัญในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดมาอย่างต่อเนื่องค่ะ และมีเจตนารมณ์ที่จะร่วมกับประชาคมโลก ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เพื่อการหยุดยั้งปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน ซึ่งในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อสร้างกระแสการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการต่อต้านยาเสพติด โดยมีกิจกรรมแสดงพลังต่อต้านยาเสพติด และร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณตน เพื่อประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด การจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับโทษ พิษภัยจากยาเสพติด และการรณรงค์การประชาสัมพันธ์ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดนะคะ และก็มีการแสดงของชมรม To be Number One อีกด้วยค่ะ
ค่ะ ก็เรียกว่าทุกจังหวัดนะคะ ก็มีส่วนในการขับเคลื่อนเรื่องของการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะในเด็กและเยาวชนค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ